สวัสดีครับ ผมนาย Teeratat Pisarnsint หกสองหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์สามหกหนึ่งหก ครับ หัวข้อคือเปลี่ยนกรุงเทพนะครับ ผมคิดว่าช่วงหลังมาเนี่ย เอ่อ กรุงเทพเนี่ยน้ำท่วมบ่อยมากเลยนะครับ แล้วก็ผมก็เลยอยากจะเปลี่ยนกรุงเทพครับ เพื่อให้ชีวิตประจำวันของพวกเราเนี่ย เอ่อ ดีขึ้นนะครับ ก็อยากให้กรุงเทพเป็นเมืองที่น้ำไม่ท่วมแล้วนะครับ ปัญหาเนี่ยน้ำท่วมนะครับ แล้วทำไมกรุงเทพถึงน้ำท่วมครับ เอ่อ กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่พื้นที่ต่ำนะครับ แล้วก็มีแม่น้ำล้อมรอบเลยนะครับ ดังนั้นก็เมื่อน้ำไหลมาเยอะๆจากภาคเหนือภาคอีสานเนี่ย อ่า กรุงเทพก็มีโอกาสท่วมบ่อยเลยนะครับ เอ่อ ระบบท่อแล้วก็การระบายน้ำของกรุงเทพเราเนี่ยมีความซับซ้อนแล้วก็ไม่ได้วางแผนมาอย่างแบบดีแล้วก็ทันสมัยนะครับ แล้วก็จะมีขยะต่างๆนะครับ แล้วก็สิ่งแปลกปลอมที่ เอ่อ คนทั่วไปคนธรรมดาเนี่ยจะทิ้งลงไปนะครับ ทำให้มันน้ำอุดตันแล้วก็ไหลไม่ทันนะครับ น้ำเลยท่วมนะครับ วิธีการแก้ไข เริ่มต้นนะครับ เราก็ปรับปรุง Infrastructure นะครับ ในที่เกี่ยวข้องกับ ด้านน้ำนะครับ เราควรจะใช้ Infra ที่กักเก็บหรือว่าเบี่ยงเส้นทางน้ำได้นะครับ ก็เช่นเขื่อนต่างๆ หรือว่าตัดคลองแยกทำอะไรให้น้ำมัน เอ่อ ไม่ได้ไหลเข้าไปในตัวเมืองนะครับ ลดน้ำที่จะเข้าภายในตัวเมืองทำให้ เอ่อ ในกรุงเทพซึ่งเป็นแอ่งกระทะเนี่ยไม่ ไม่น้ำท่วมนะครับ ต่อมาก็ต้องวางแผนการใช้พื้นที่ให้ดีนะครับ พื้นที่ที่เราควรจะ เอ่อ วางแผนแล้วก็ควรคิดนะครับ ก็คือพื้นที่ที่มักจะมีน้ำท่วมบ่อยนะครับ เราควรจะกำหนดมาตรการกำหนดข้อห้ามหรือว่า เอ่อ บังคับใช้บังคับทำอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ถ้ามีพื้นที่ป่าหรือพื้นที่อะไรก็ตามที่ทำให้เก็บกักเก็บน้ำไว้ได้นะครับ ก็ควรจะ เอ่อ รักษาไว้แล้วก็อย่าทำลายที่ตรงนั้นทิ้งนะครับ ต่อมาก็ควรจะมีระบบแจ้งเตือนน้ำท่วมนะครับ เพื่อให้ผู้ประสบภัยเนี่ย น้ำท่วมก็เตรียมพร้อมและอพยพได้อย่างแบบมั่นใจนะครับ แล้วก็ทันเวลานะครับ ไม่มีอะไรเสียหายมาก ก็อาจจะเป็นการใช้ดาวเทียมหรือ การพยากรณ์นะครับ แล้วก็ระดับน้ำในในในเมืองก็สามารถดูได้นะครับ ขอบคุณครับ